ไอ้ POC เนี่ยเดี๋ยวผมขยับมาให้มันคุมล่าสุดเนาะอันนี้เราขยับมาไม่ถึงใช่ไหม เมื่อวานนี้คือจากไลฟ์เมื่อวานใช่ไหมขยับมาถึงยังอยู่ที่เดิม หลุด 837.6 ต่ำกว่าเลือก short สูงกว่าเลือก long เหมือนเดิมทำได้ไหมทำได้นะต่ำกว่าเลือก short ก็แสดงว่าคนกลุ่มนี้อาจจะทำกำไรก็ได้คนกลุ่มนี้อาจจะทำกำไรก็ได้นะถ้าเกิดว่าราคาต่ำกว่าแล้วลงลงลงเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปไม่ผ่าน 845.7 short อีกได้ไหม short อีกได้ในกรณีที่วันนี้มันลงเพราะ delta นะโอเค short อีกได้นะ short แบบนี้ถือข้ามเลยได้ไหม ก็ต้องดูกระเป๋าของแต่ละเพื่อนๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิด short ในจังหวะแรกเนี่ยมันอาจจะถือข้ามไม่ได้แต่ถ้า short ในจังหวะ2เนี่ยเราอาจจะ short ด้วย stochastic สมมติเนาะรอให้ stochastic มันลงมาก่อนนี่เดี๋ยวถ้าเกิดมันลงใช่ไหม stochastic มันจะต้องลงตุ๊บ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะ short จังหวะ2ก็รอให้ stochastic มันขึ้นตุ๊บ อย่างเงี้ย short แล้วถือข้ามได้ถ้ารับความเสี่ยงวันหยุดได้ หมายความว่ากระเป๋าเราหนักพอนะพอร์ตไม่แตกนะก็สามารถที่จะ short ข้ามวันหยุดได้นะครับ